กลากเกลื้อนโรคติดต่อทางผิวหนังที่สังคมรังเกียจทำไมเป็นอย่างนั้นเรามาติดตามรับรู้สภาพสาเหตุแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นกันนะคะ กากเกลื้อนนะคะ เหมือนที่เราเห็นในภาพนี่คือภาพกากนะคะ นี่คือเกลื้อนนะคะ ก็แตกต่างกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับกากเกลื้อนนะคะ เป็นโรคผิวหนัง2ชนิดที่พบได้บ่อย และอาจสังเกตจากผิวหนังที่มีตุ่มหรือมีรอยผื่นแดงเป็นดวงนะคะ มีขอบเป็นสะเก็ด มีอาการคัน สามารถเกิดขึ้นบนผิวหนังได้ทั่วร่างกาย เช่นแขนขาลำคอ การทราบว่ากากเกลื้อนเกิดจากอะไรและมีปัจจัยอะไรกระตุ้นบ้าง อาจช่วยลดสาเหตุและความเสี่ยงในการเกิดโรค ช่วยทำให้การรักษาได้อย่างถูกวิธีนะคะ และที่สำคัญก็คือทำให้คนที่เป็นเนี่ยมั่นใจมากขึ้น และไม่ถูกรังเกียจนะคะ กากและเกลื้อนคือโรคผิวหนังนะคะ ที่เกิดจากการติดเชื้อราที่อาศัยอยู่บนผิวเซลล์ของผิวที่ตายแล้ว โดยโรคกลากเกิดจากการติดเชื้อรานะคะ มาโทไฟต์นะคะ เดอร์มาโทไฟต์นะคะ ซึ่งเป็นเชื้อราที่อยู่บนผิวหนัง ส่วนที่มีเคราติน ส่วนโรคเกลื้อนนะคะ เกิดจากการติดเชื้อมาลาซีเซียนะคะ มาลาซีเซีย ซึ่งเป็นเชื้อราที่อาศัยอยู่บนผิวหนังอยู่แล้ว แต่อาจถูกกระตุ้นด้วยปัจจัยบางอย่างทำให้เจริญเติบโตผิดปกติ และนำไปสู่การติดเชื้อนะคะ ก็คือกลากกับเกลื้อนเกิดจากเชื้อราคนละตัวกันนะคะ ปัจจัยต่อไปนี้อาจกระตุ้นให้เกิดโรคกากและโรคเกลื้อนมากขึ้นนะคะ ได้แก่ 1 การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ สภาพอากาศที่ร้อนชื้น ผิวมันแล้วก็เหงื่อออกง่าย การสวมเสื้อผ้าที่รัดแน่นระบายความร้อนและเหงื่อยาก การใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่นเสื้อผ้าผ้าห่มผ้าเช็ดตัว และทำให้เกิดติดกากเกลื้อนจากคนที่เป็นมาก่อนนะคะ ปัจจัยเหล่านี้อาจทำให้ติดเชื้อราและเชื้อเจริญเติบโตแพร่กระจายจนส่งผลให้เกิดจุดเล็กๆ หรือผิวหนังเปลี่ยนสีพร้อมมีอาการคันและระคายเคืองนะคะ กากกับเกลื้อนต่างกันอย่างไร ถึงแม้ว่ากากกับเกลื้อนจะมีสาเหตุและปัจจัยและอาการเริ่มแรกที่คล้ายกัน แต่หากสังเกตอย่างละเอียดจะพบว่ามีอาการบางอย่างที่แตกต่างกัน กากมักเป็นผื่นกลมที่มีขอบนูนเป็นสะเก็ดสีแดง ชมพู สีน้ำตาลหรือสีเทา ซึ่งอาจกระจายตามผิวหนัง โดยเฉพาะบริเวณแขนขาลำตัวก้นและมีอาการคัน อาจพบบนหนังศีรษะ ซอกนิ้วเท้าได้ด้วย หากเป็นกลากที่หนังศีรษะอาจทำให้ผมร่วง เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปนะคะ เรื่องเนื้อหาของกากบนหนังศีรษะให้ทราบด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีแผลขนาดเล็กและมีอาการเจ็บเมื่อสัมผัสนะคะ ส่วนเกลื้อนจะมีลักษณะเป็นจุดด่างสีขาวนะคะ ชมพูแดงและน้ำตาลขนาดเล็กหรือใหญ่ ก็ประมาณ 1-4 นิ้ว ซึ่งมีปรากฏเป็นสีอ่อนหรือสีเข้ม กว่าผิวหนังโดยรอบนะคะ พบได้มากบริเวณลำคอหน้าอกแขนหลังบางครั้งอาจจะมีอาการคันนะคะ ในบางท่านเป็นสะเก็ดและมีอาการบวมแดงร่วมด้วยนะคะ ลักษณะกลากและเกลื้อนที่แตกต่างกันนะคะ วิธีรักษากลากเกลื้อนนะคะอาจรักษาได้ด้วยยาดังต่อไปนี้นะคะไซโคพิร็อกนะคะ เป็นยาสำหรับทาผิวหนังนะคะ ทาเล็บวันละ1ครั้ง เพื่อรักษาการติดเชื้อรา หยุดการเจริญเติบโตของเชื้อรา แต่ไม่ควรใช้บริเวณที่ทายาแล้วก็สัมผัสน้ำอย่างน้อย 8 ชั่วโมงนะคะ จะทำให้ประสิทธิภาพการรักษาลดลงนะคะ ดังนั้นต้องทาเป็นเวลานานถึง 8 ชั่วโมงก่อนถึงค่อยไปอาบน้ำนะคะ จะปกป้องเชื้อราได้ คีโตโคนาโซลนะคะ เป็นยาทาเฉพาะที่มีรูปแบบครีมหรือเจล ใช้รักษากลากเกลื้อน ป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ดี ควรทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่ได้รับผลกระทบแล้วเช็ดให้แห้งก่อนทายา โดยปกติแนะนำให้ทายาวันละ 1-2 ครั้งตามดุลพินิจของแพทย์นะคะ ยาตัวต่อไปนะคะ ที่จะรักษาก็คือไคโตโคมาโซลนะคะ ไคโตมาโซลเป็นยารักษาผิวหนังที่ติดเชื้อราเพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อรา ควรทำความสะอาดผิวหนังและ บริเวณที่ได้รับผลกระทบก่อน แล้วก็เช็ดยาให้แห้ง นะคะ แล้วก็ทายาวันละ 1-2 ครั้งตามดุลพินิจของแพทย์ ไมโคนาโซลนะคะ เป็นยารักษาเชื้อราที่ส่งผลให้เกิดผื่นแดง โดยยาจะช่วยหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา ใช้ทาผิวหนังที่รับผลกระทบวันละ2ครั้ง บางคนอาจจะมีอาการดีขึ้นภายใน 2-4 สัปดาห์ หากอาการไม่ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์ เนื่องจากจะต้องเปลี่ยนยาและรักษาด้วยวิธีอื่นนะคะ ซีลีเนียมซัลไฟต์นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นกลากเกลื้อนติดเชื้อราบนหนังศีรษะ ยาตัวนี้ลดอาการคันขจัดรังแคชะลอการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ ยาต้านเชื้อราแบบรับประทานนะคะ ไอทราโคนาโซลนะคะ หรือฟูโคนาโซลนะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ ก็เป็นยาชนิดรับประทานนะคะ ของการปกป้องเชื้อรานะคะ วิธีป้องกันกลากเกลื้อนก็คือให้รักษาสุขอนามัยด้วยการล้างมือบ่อยๆ หลังจากสัมผัสสิ่งรอบตัวอาบน้ำทันทีหลังทำกิจกรรมที่เสี่ยงสัมผัสสิ่งสกปรกหรืออาจทำให้เหงื่อออกมาก เช่นฝึกซ้อมกีฬาออกกำลังกาย หรือกำจัดสิ่งสกปรกหรือเหงื่อที่อาจกระตุ้นการเจริญเติบโตของเชื้อรา ไม่สวมเสื้อผ้าหนาๆหรือรัดแน่นเกินไป เมื่ออยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนชื้น ควรเลือกเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าฝ้ายหรือสวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี เพื่อป้องกันเหงื่อออกมากเกินไป ไม่ควรใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่นผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้าหวี หลีกเลี่ยงการกระตุ้น ทำให้ผิวมันมากเกินไป เช่นการตากแดดเป็นเวลานาน การออกกำลังกาย การใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีส่วนผสมของน้ำมันมากเกินไป ก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้มีความชื้นและเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ วิธีการรักษากากเกลื้อนด้วยตนเองนะคะ เอาเป็นเกลื้อนก่อนนะคะ ถ้าเป็นเกลื้อนสามารถรักษาให้หายได้ด้วยการใช้ยาทาที่มีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อราหรือต้านเชื้อรา เช่นคีโตโคนาโซล ไซโคลพิร็อก หรืออาจแพทย์อาจสั่งยาเม็ดสำหรับฆ่าเชื้อราด้วย เช่นไอทราโคนาโซลนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้วิธีการธรรมชาติในการรักษาเกลื้อนได้ดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือใช้เบกกิ้งโซดาแม้จะไม่ใช่สารสกัดจากธรรมชาติแต่เบกกิ้งโซดาเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในครัวเรือนแล้วก็พบบ่อยใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกนะคะ เนื่องจากเบกกิ้งโซดามีสภาพเป็นกรดในขณะที่เชื้อราไม่สามารถอาศัยอยู่ในสภาวะที่เป็นกรดได้นะคะ ดังนั้นเบกกิ้งโซดาจึงสามารถฆ่าเชื้อราที่ผิวหนังได้ดี โดยใช้เบกกิ้งโซดาในการรักษาเกลื้อนได้ ดังนั้นผสมเบกกิ้งโซดา 2-3 ช้อนกับน้ำธรรมดานะคะ ที่สะอาดประมาณ 2-3 หยด เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนำไปทาบริเวณที่เป็นผิวหนังที่เป็นเกลื้อนทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำติดต่อกันทุกวันเป็นประจำและหมั่นสังเกตอาการนะคะ วิธีที่2นะคะก็คือใช้กระเทียม กระเทียมมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อราได้เป็นอย่างดี เพราะอุดมไปด้วยสารเอลิซินนะคะ เอลิซินซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ ต้านเชื้อราสามารถใช้รักษาการกากเกลื้อนได้ดีมาก โดยเฉพาะในกระเทียมนะคะ ใช้รักษาอาการเกลื้อนได้ดี ดังนั้นนำกระเทียมไปทุบหรือตำแล้วแยกเอาน้ำออก ใช้ส่วนที่เป็นเนื้อละเอียดของเนื้อกระเทียมที่ตำแล้ว มาพอกผิวบริเวณที่เป็นเกลื้อนทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทำวันละ 2-3 ครั้งนะคะ หรือทำเช้าเย็นก็ได้นะคะหมั่นสังเกตอาการด้วย แต่ว่ากระเทียมจะมีความร้อนนิดหน่อยนะคะ จะทำให้ผิวไหม้แล้วก็ลอกออกได้ แต่แผลจะแห้งหายเร็วมากเลย เพราะมีตัวลดการอักเสบอยู่ด้วยนะคะ 3 apple cider นะคะ เป็นน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลมีกรดเอซิติกนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณต้านการอักเสบและการติดเชื้อได้ดี สามารถใช้ apple cider ในการรักษาเกลื้อนได้ โดยผสม apple cider ลงในน้ำสะอาด1ถ้วยนำสำลีมาจุ่ม apple cider เสร็จแล้วก็นำไปทาบริเวณผิวที่เป็นเกลื้อนทาวันละ 2-3 ครั้ง แล้วก็หมั่นสังเกตอาการนะคะ ต่อมาวิธีที่4นะคะ ก็คือเป็นการใช้ สะเดานะคะ ซึ่งเป็นผักพื้นบ้านที่มีประโยชน์มากกว่าผักเคียงน้ำจิ้มน้ำพริกอย่างเดียวนะคะ เพราะสะเดามีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ใช้บรรเทาอาการติดเชื้อของผิวหนังได้หลายชนิด โดยเฉพาะกากเกลื้อนสามารถนำสะเดามารักษาเกลื้อนได้นะคะ ใช้สะเดา ใบก็ประมาณ1กำมือปั่นหรือตำผสมกับน้ำเล็กน้อยแล้วนำใบสะเดาที่ปั่นละเอียดแล้วมาพอกบริเวณผิวหนังที่เป็นนะคะ เกลื้อนเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสัก 20-30 นาที จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ทำวันละ 3-4 ครั้งแล้วหมั่นสังเกตอาการนะคะ วิธีที่5นะคะ ก็คือใช้ใบชุมเห็ดนะคะ เป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่หลายคนน่าจะรู้จักดีจากการศึกษาที่ได้รับการเผยแพร่นะคะ ใน Ethnopharmacology นะคะ เมื่อปีคริสตศักราช 1994 เผยว่าใบชุมเห็ดเทศเนี่ยมีสรรพคุณในการรักษาโรคผิวหนัง เช่นกลากเกลื้อน โดยสามารถใช้สะเดานะคะในการรักษากลากเกลื้อนได้ แล้วก็ใบชุมเห็ด ในการรักษากลากเกลื้อนได้ดังนี้นะคะ ก็คือ ใช้ใบชุมเห็ดประมาณ1กำมือตำผสมกับน้ำมันมะกอกนะคะ เล็กน้อยให้ละเอียดแล้วก็ นำมาแปะบริเวณผิวหนังที่เป็นเกลื้อนได้ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วก็หมั่นสังเกตอาการค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการโดยใช้สมุนไพรใกล้ตัวรอบรู้นะคะ ว่าสมุนไพรอยู่ในครัวเราก็สามารถป้องกันกากเกลื้อนได้นะคะ ง่ายที่สุดก็คงเป็นกระเทียมอะค่ะมีอยู่ทุกครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของการดูแลตนเองนะคะ เพราะว่ากากเกลื้อนเนี่ยบางคนคิดว่าเป็นแล้วหายขาดแล้วมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมนะคะ มีโอกาสกลับมาเป็นอีกนะคะ ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของท่านด้วยและการดูแลสุขอนามัยที่สำคัญนะคะ สามารถติดต่อไปยังคนอื่นได้ ดังนั้นไม่ควรให้คนอื่นใช้ผ้าเช็ดตัวร่วมกับเรานะคะ ควรหาผ้าเช็ดตัวผืนใหม่ให้เพื่อน หรือไม่ควรให้เขามานอนที่นอนเราที่เราเป็นนะคะ ต้องระวังให้ดีนะคะ เพราะถ้าใครได้เป็นแล้วนะคะ ก็จะมีปัญหานะคะทำให้สังคมรังเกียจได้เพราะถือว่าเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งนะคะสำหรับกากเกลื้อน ก็ไม่อยากให้เสียบุคลิกนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงก็ติดต่อ ติดตามนะคะ แล้วก็ สอบถามข้อมูลนะคะ หมอปอได้ QR code ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถติดตามเรื่องคลิปดีๆด้านสุขภาพที่ Hug Health and Herb ได้นะคะใน YouTube แล้วก็ติดตามผลงานของหมอปอได้ที่ Facebook ดร.วิศราดาวันสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอสรุปเรื่องกากเกลื้อนไว้เพียงแค่นี้ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รู้จักถึงสาระน่ารู้ด้านสุขภาพต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ